โอ้ยนะฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายสิตายมาเอิ้นหาแม่ตัวละคน ฟังความเมียบ่มาแล ฟังความผัวเบิดแท้แล มาคูณแท้ แม่ผู้ใด นอนละนาง โอ้ยโอ้ย ละนาม เลี้ยวบัดนี้คุณมันดาหาแนวป้อนนอนกินหินบ่ไต ให้บ่ตอมดอกก้อมเจ้าแหลงเศร้าเฝ้าอู้กวย ซีนเต็มผ้าป่าล้นถ้วยเที่ยวลำน้ำบุตรที่มีบุตรตาดอกเต็มอกให้อ่านเขียนได้เรียนรู้ นักก็เอาเบากระสู่ปูทางให้เที่ยวทองเงินทองของเครื่องใส่บอกเคยให้ข้างคาเทิม แม่นั้นมีแต่เพิ่มเติมต่อบอกขอขึ้นบืนบ่มีย้ำถอยซอยเสริมประสงค์อยู่ ถึงเป็นครูเด้อเป็นเพื่อนนำพาบ่ฮักพิงลูกชายหญิงยากแค้นแสนสั้นบ่หวั่นไหว แม่นั้นมีแต่ให้ โอ้ยไข่ป่วยบ่เคยปากคอยเยียวยาหาปัวดอกพวงหาดอกมาเลี้ยง ให้พ่อเพียงเด้อของใส่นี่คือใจ ผู้เป็นแม่โอ้ยมีปัญหากะซอยแก้พาเจ้าเข้าใส่ทาง ลูกขาดแม่คือจังแพ้แตกมังโอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย เลี้ยวบัดนี้ลูกขาดแม่คือจังแพ้แตกม่างในระหว่างกลางทะเล ไผสิเหหัวเรือให้ลอดตายเด้อไปเกยตื่น กืนน้ำตาเด้อตั้งเขา เล่าทนไหว ให้เฮาอิ่มซีมน้ำแกงแบ่งตอนเนื้อเหลือไว้ให้หมู่เฮา ว่าแต่ลูกแต่เต่าท้องตึงก็เต็มใจ ลูกสำบายดอกชายหญิงแม่ก็ยินดีแล้ว ห่มโพทองดอกโพแก้วเงาความเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยกังแดดซองฝนตกมาแม่กะป้องกันไว้บ่ให้หนาว ขาดแม่แล้วมูเจ้าเว้า กะบ่ดอกฟังกันหันคนทางมางมืนแม่บ่มีสิมาตุ่ม มอละสุ่มดอกคุ้มมางมุนมังหวังหำหันโอ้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 ยเบิดมูลแม่ เบิดมูลแม่ ป่านแพ้แตกขาดสะบัน บุญคุณทาน นั่นอยู่ใส่ นอนละนาย โอ้ย ละนาม
ช่วง นำห้อยวัฒนธรรม เรื่องพรมสร้างสัตว์โลกนำห้อยวัฒนธรรมไปกับผู้ขาโสซองสอดมวลมวลครับ ต่อจากตอนที่แล้วครับ สาววังแล้วมานี่ก็ได้เว้าถึงเรื่องฤดูประจำเดือนมาครับแม่ใหญ่ ยังบ่ทันจบครับ ยังมีอีกสองบั้น ที่มีความจำเป็นอยากเอามาเล่าสู่ฟังครับเพื่อว่าอย่างหน่อยก็สิได้เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้ได้คิดเพื่อให้ได้ฮู้แด่ครับ บางเทื่อบางที่นั่นเกิดขึ้นกับแม่ยาแม่ยิ่งหมู่เฮานี่ก็บ่ค่อยสิฮู้ครับบ่ค่อยฮู้จักต้นปลายสาเหตุ ผู้ลางคนก็เป็นท้องม่านครับ เคยมีอยู่ได้แม่ใหญ่ ม่าน ขึ้นบักใหญ่คือจังมีลูกนี่ครับ ได้จักเดือนสองเดือนพันแวบลง แวบลงแล้วได้เดือนสองเดือนพันใหญ่ขึ้นคือจังมีท้องคือจังมีลูกนี่ก็มีครับ ไทบ้านเห็นปัดว่าโอ้เจ้าตอนบุญเมื่อเกิดตัวนี้พะวัง พากันหาดอกไม้ธูปเทียนมาลูบมาไหว้เอาแป้งมาลูบท้อง เอาธูปเอาเทียนมาไหว้ขอเลขครับ จังสิผู้กาก็เห็นมาหลายเนี่ย คันสิไปเว้าว่าโอ้ยมันเป็นย้อนเลือดเป็นย้อนโลหิตประจำเดือนตัวหันว่าสั่นก็บ่มีผู้เสือครับ เฮ้ยเจ้าอย่ามาเว้าพ่อใหญ่โสบอกว่าเจ้าเป็นผู้ชายจะมาสิไปหูเรื่องประจำเดือนนอเพราะว่า <laughs> แม่ใหญ่ เออเป็นไปยังสั่นครับ เคยพากันไปไหว้ไปว่อนหาเลขหาเบอร์แต่อยู่ต่อมากับบ่ดลครับ สตรีผู้นั้นก็ได้เสียชีวิตลงครับ ย้อนก้อนเลือดประจำเดือน เน่าเสียอักเสบครับ นี่ล่ะก็เลยเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งอยากนำมาเว้ามาเล่าสู่ฟังครับ ถ้าสิเว้าถึงเรื่องของแม่ยิ่งแล้วบางจำพวก สิเป็นแม่ยิ่งที่มีผัวแล้วหรือบ่ท่านมีผัวกะยาครับ ตั้งแต่เก่าเดิมด่ามานั่น เลือด ประจำเดือนหันดีอยู่ครับ ตั้งแต่ พ่อแตกเนื้อสาวมานี่คือผู้ขาเว้านั่น เลือดประจำเดือนก็สมบูรณ์ดีอยู่ แต่ว่าหากอยู่ต่อมานี่ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เป็นหยังล่ะครับอยู่ดีๆมานี่ผัด มีอาการหน้าซีด หน้าเหลือง คันที่ว่าป่วยก็บ่แม่นครับก็บ่ขี้ฮ้อนบ่เจ็บบ่ป่วยหยังแต่ว่าหักเหลืองครับ หน้าก็เหลืองมือตีนก็ซีด มีอาการเจ็บแอว ถ้าเป็นจังซี่ก็ย้อนว่าโลหิตประจำเดือนนั่นมันแห้งติดกระดูกสันหลังครับ แพทย์แผนโบราณเพิ่นว่าเป็นริดสีดวง โลหิตระดูเป็นริดสีดวงติดสันหลังครับ อันนี้ก็แนวหนึ่ง แต่ว่าสตรีอีกบางจำพวกเป็นจังซี่แม่ใหญ่ คือผู้ข่าเว้านั่นล่ะมีโลหิตประจำเดือนแห้งเป็นก้อนทอหน่วยไข่ไก่นี่ครับ ติดอยู่หัวเนาก็ดีติดอยู่ในช่วงหน้าเอิกก็ดี หรือว่าเป็นก้อนกลมกิ้งอยู่ในท้องก็ดีครับ บางเทื่อท้องขึ้น บางเทื่อก็ท้องลง แวบขึ้นแวบลงเป็นบางเทื่อครับ บางเทื่อก็เจ็บท้อง แดกขึ้นแดกลงคือใจสิขาดครับ ถ้าหากว่ามีอาการเป็นลักษณะจังซี่นี่แพทย์แผนโบราณเพิ่นว่า เป็นฤทธิ์สีดวงแห้งครับถ้า แพทย์ใส่ยาบ่ถือกะสิกลายเป็นฤทธิ์สีดวงแห้งไปครับ แม่ยิ่งลักษณะหนึ่งบัดเป็นแนวนี้ครับ แม่ยิ่งบางจำพวก เอิ่นว่าแม่ยิ่งพรหมจารีนี่ล่ะครับเป็นสาววัยรุ่นนี่ล่ะ ซึ่งเป็นพรหมจารียังบริสุทธิ์อยู่นี่ครับ ยังบ่ทันได้ล่วงประจำเดือนนี่ล่ะ พอตกรุ่นสาวมานี่ สมควรที่สิฮอดยามล่วงฤดูแล้ว แต่ว่าฤดูนั่นก็บ่มีมาครับ ลางคนก็อายุฮอดเศร้าปีซะก่อนจังมี หรือบางคนก็อายุฮอดสามสิบ จังมี หรือบางคนก็กินดองแล้ว จังมีฤดูมาก็มีครับ อันว่าในลักษณะแบบนี้นี่ บ่มีอันตรายหยังดอก เพราะว่าเป็นมาตั้งแต่พรหมศาสตร์แต่ปางก่อนครับ เรื่องของพรหมจารีเรื่องของฤดูประจำเดือน ซึ่งได้กล่าวไว้ในพรหมปุโรหิต ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ในบั้นต่อไปผู้ข้าสิได้นำเอา ในคัมภีร์ปฐมจินดาครับผูกหนึ่งปริเฉทสอง มาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับเรื่อง อนุโลมปฏิสนธิ คือว่า เรื่องของ คนเกิดครับ ว่าการเกิดของคนนี่ สิมีองค์ประกอบจังใดแน่ยากง่ายปานใดครับ โปรดติดตามรับฟังต่อไปครับ